สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในวันนี้เรามาเรียนวิชาพละกันบ้างนะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกาย เด็กๆหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยได้ออกกำลังกายในช่วงนี้เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปไหนใช่ไหมเพราะว่า ในช่วงโรคระบาดจะเดินทางไปไหนก็ค่อนข้างที่จะลำบากเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกาย ไม่จำเป็นจะต้องไปออกกำลังกายข้างนอกบ้าน เราสามารถออกกำลังกายภายในบ้านได้เช่นกัน เช่น การทำโยคะ การขยับแข้งขยับขา การฉีกขา โดยที่เด็กๆจะต้องออกกำลังกาย ให้เหมาะสมกับเด็กๆ ไม่ควรหักโหมเกินไป ไม่หนักเกินไป หรือว่าไม่เบาเกินไปซึ่งการออกกำลังกายก็จะมีประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย ทราบอยู่แล้วว่าถ้าออกกำลังกายร่างกายของเราก็จะแข็งแรง ด้านจิตใจ ออกกำลังกายก็จะทำให้เรารู้สึกสนุกสนาน สดชื่น มีความอดทน ส่วนด้านสังคม เราไปออกกำลังกายส่วนมากเราก็ได้พบเพื่อน แล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อน ร่วมแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันส่วนด้านสติปัญญา ในส่วนนี้เด็กๆคงคิดไม่ออกว่า เอ๊ะ ออกกำลังกายจะมีประโยชน์ต่อสติปัญญายังไง เด็กๆทราบหรือไม่ว่าในการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬา การออกกำลังกาย หรือแข่งขันต่างๆ เราจำเป็นจะต้องมีสมาธิ รู้จักแก้ปัญหา เด็กๆเคยเห็นนักกีฬาโอลิมปิกไหมคะ ในช่วงนี้จะมีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ถ้าเด็กๆดูข่าวเด็กๆจะเห็นว่านักกีฬาที่ชนะการแข่งขัน เขามีทักษะ เขามีสมาธิ และเขารู้จักแก้ปัญหา เพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่าการออกกำลังกายจะมีประโยชน์ทั้งสี่ด้าน ก็คือ หนึ่ง ด้านร่างกาย สอง ด้านจิตใจ สาม ด้านสติปัญญา สี่ ด้านสังคม เมื่อเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของการออกกำลังกายแล้ว คุณครูมีใบงานให้เด็กๆได้ทำ โดยในวันนี้ให้เด็กๆทำลงในสมุด โดยที่จะต้องเขียนวันที่ วันที่เป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ขีดเส้นใต้ และเขียนคำสั่ง คำสั่งวันนี้ก็คือให้นักเรียนบอกประโยชน์ของการออกกำลังกายในแต่ละด้าน โดยที่จะมีคำสั่งในหน้าที่ แแปดสิบสอง ถ้าเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว ก็ให้เขียนข้อที่หนึ่ง ด้านร่างกายมีประโยชน์อะไรบ้าง ข้อที่สอง ด้านจิตใจมีประโยชน์อะไรบ้าง ข้อที่สาม ด้านสติปัญญามีประโยชน์อะไรบ้าง ข้อที่สี่ ด้านสังคมมีประโยชน์ด้านใดบ้าง จากนั้นอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล แล้วก็ชั้น เมื่อทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งในอัลบั้มวิชาสุขศึกษา ถ้าหากมีข้อสงสัยสามารถโทรสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ